มีอะไร มด
มีนกเปล่า
หรือกระรอกหรือเปล่า
หนูหนู
หนูอ๋อหนู
นกนก
หนู
แต่พูดไทยไม่ชัด
หนู
หรือหมูนก
นกนก
มามีมามี
นก
อาป้าป้าหนู
หนู หนู ตัวอะไรไม่รู้ไปดีกว่าไปบ๊ายบายดีกว่าไป ไปกินขนมดีกว่าไปเอาก่อนดีก่อนดีนะ
พี่บาย มาเร็วพี่พี
ไปหามามี่ด้วย
บาย
หัวอะไรของหนูเนี่ย
ใส่หมวกด้วยครับ
ทิ้งเลย
พี่พีต่อยเลยเร็วๆพี่พี ต่อยต่อยต่อย พี่พีต่อยเลยค่ะ
โอ้โห มาให้มาสวนแล้วมาต่อยอย่างนี้แหละ
มามีอุ้มแล้วมา มามีอุ้มแล้ว อ่ะมาคุยกับป๊าป๊าหน่อย เย้ ทำไมกล้องมืดจังเลย วิ ป๋าอยู่ไหน พี่บาย พี่คะ
บายบาย
นี่อยู่นี่ค่ะพี่พี่ พี่พี่ นี่อาป๋าอยู่นี่ค่ะ
บายบาย
บาย
เต่าเต่าเต่า
เต่า
เต่า เต่าเต่า
เต่านี่
กลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้มาส่งพี่ภูใหม่นะ โอเคไหมครับ โอเคทำไง โอเค จุ๊บปิ้งกันไหม จุ๊บ บาย